สวัสดีทุกคน ตอนนี้หนองปลาเฮาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อย เนื่องในส่งท้ายปีเก่าทุกคน เฮาก็ได้ดูดหนองปลา
ตากแดดดูดิ
ขาวบ่
ผิวดำเลย
เออ
ดำอยู่แล้ว ดำตึ
ดำตึม เฮาก็จะลงทำหน้าที่งมปลาทุกคน เก็บกุ้งนำ
ย้ายมาพี้บ่ พี้ พี้ ชวนมาพี้
ไปทุกคน ลงไปเก็บปลานำกัน
ข้างหน้าลุกพี้ ตอนนี้บ่
เฮาสิลงไปเก็บกุ้งพี่น้อง
ให้มันค่อนเก็บบาดเดียวนะ
มีแต่เฮาเก็บลงไปเรื่อย
ๆ พี่น้อง ได้หลายแล้วบ่กุ้งหั่น
ได้แปดโต
ปลาได้แปดโต กุ้งเต้นพี่น้อง ปลา น้ำยังบ่แห้งทุกคน นี่กุ้ง กุ้งเต้นพี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ย ได้หลายแฮงนี่ มืดไปจากนี่ เต้นตุตุตะตะอยู่เนาะ สมชื่อเนาะ กุ้งเต้นก็มันเต้นหั่นเด้ เต้นไปเต้นมา กุ้งเต้นสมชื่อ ปลาซิว ว้าย ก้อยกุ้งใส่ปลาซิว ใส่ข้าวคั่ว แซ่บๆ ว้า ปลาพี่น้อง ไปทางใด ครัวเบิ่งปลา โอ้ย ลบๆ ปลาพี่น้อง ปลาเถอะ ปลาหลายแฮง พัดอย่าพาลงนะลูก โอ้ โอ้ เจ็บ เจ็บ โอ้ มันเป็นหินทราย ว้า ปลาหลายแฮง ว้าย ไปแล้ว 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 พุ้นนะ แผนกเก็บปลาเฮาก็หลายแฮงทุกคน ปลามีแต่กุ้งได้นี่นะเนาะ กุ้งได้นี่พี่น้อง ลอยอยู่หัวปลาลอปลาแล กุ้งเต้น หลายแฮงกุ้งนี่ ไกลหน้าเด้อ เด้อ อย่าพาว พอด อย่าพาว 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 หลายแฮง ทั้งกุ้งทั้งปลา เป็นหัวปลอไปแลอยู่พี้กุ้ง
เอากุ้งเด้อ
สิเอาแต่กุ้งเด้
ปลาให้เลย
ปลาพี่น้อง มาสิจับ จับให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ทุกคน โอ้ย ตายกันเทิงนำ
เด็กน้อยไปหยาบอะไรเป่งลงไปดูน้ำบ่ เห็นบ่ เป่งลงในนี่
กุ้ง กุ้งเหยียบกุ้งมาแล้วบาดนี้ ป๊าดโธ่
อย่าเอาเหยียบเด้อกุ้งหั่น เอากุ้งก่อน
ชนะคนแล้วจังพาคันนี้ขึ้นไปใส่
ทุกคน
กุ้งนี่
เอาทางนี้ เอาทางนั้น พาคันนี้ขึ้นไปบาดนี้ เอาพี่กิน มันจะบกไหน มันจะสิแห้งตัวนี้
เอาอัดคลิปไว้แจ้งเตือนปีหน้า
เก็บ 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 เก็บนำหลัง
อัดคลิปไปลงเฟซให้ดูสู พ่อมาการมาคลิปลงเฟซดีกว่าแม่ แม่ถ่ายมาแม่มาลงเฟซนะแม่
ลงบ่เป็นเด้อฮะ
ไปไหนเนี่ยพวกเลี้ยงเก็บปลาเด้อ ว่าสิถ้าอยากมาตลาดดง บ่ได้ซื้อมาให้กิน มากินเองว่าสิ
เอ้า ไม่ค่อยย่างนี่พอด
ค่อยๆย่าง พอดดีดใส่กัน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ หลานน้อย เก่งๆ เก็บปลา
เฮ้ย บักน้อยนี่เฮ้ย ยาวนี่เอา
ใช่แหละไหม
ปลายาวนี่เอา
ลูกปลาเข็งใส่คุเด้อ เด็กๆ
นี่บัก ปลายาว
ปลาหยังชิน
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
ปล่อยเลย
มันเบิ่งง่ายหลาย มัน
หนองมันบ่มีหยังกิน โอ้ย ลูก
มาใส่หัวอาหารมันบ่ทั่วกันที่
หัวอาหารต้องเกลือมื้อละนะ เป็นซอก อันนี้เกลือมื้อละสองสามกับเว้ย
ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจเด้อ ให้ช่องสาวไมพากิน
เอาเรียกเอานั่น อันนี้
ปลาทุกคน อันนี้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นเด้อทุกคน อันนี้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นของการงมปลา ปลาคือคักแฮง
มันคือตัวใหญ่ครับ
กุ้งเต้นตัวใหญ่
เอาครับ
เอาไปครับ เต้น
งมปลาสามัคคีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคน
อยู่แคมป์เนี่ยพ่อ
ขึ้นไป
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวไมพากินเด้อ ขอขอบใจเด้อ